Iba ne heba ne ba ne bo me pha tho ba ne sa khu dai. Le bo. Duwe he ma ge la sa mi da la bo.
มาเก
จุดรวมตัว จุดรวมตัว
ช่วย
ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ได้พากันมาทำแนวกันไฟนะครับ
แนวกันไฟนะครับ
นี่ครับ
แนวไฟประจำหมู่บ้านนะครับ
แนวกันไฟประจำปีนะครับผม
เชียงใหม่ก็มาทำ
นี่ คนนี้ก็มานะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักดี
สาวเคิร์นะครับ สาวเคิร์
นี่ ก็ตอนนี้ก็เริ่มกำลังที่จะ
เอาเลยครับ สาวเคิร์ก็มานะครับ
อันนี้ท่านรองนะครับ รอง ท่านเลขาครับ เลขานายก อบต. นะครับผม
เฮ้ย
ครับ ทุกปีของการทำแนวกันไฟนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับ ซึ่งน้องๆเยาวชนก็จะมีส่วนร่วมด้วยนะครับ นี่ ก็แนวกันไฟของหมู่บ้านนะครับ ก็จะยาวหลายกิโลนะครับ ก็จะทำกันทุกๆปีนะครับ นี่ หัวหน้าใหญ่ก็มาครับ วันนี้หัวหน้าใหญ่ครับ หัวหน้าใหญ่ของเรา ครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะให้ดู แนวกันไฟของเรานะที่เราได้ทำนะ ซึ่งยังไม่ครึ่งทางนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูความแตกต่างนะครับผม ก็หลังจากที่เราทำแนวกันไฟแล้วนะครับผม ก็ จะดู กว้างประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราก็เป็นแนว กันไฟทุกๆปีที่เราทำไว้แล้วนะครับผมก็จะให้ดูนะครับผม นี่ก็จะเป็นป่าต้นน้ำของเรานะครับก็จะเป็น ป่าที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ที่เราได้อนุรักษ์ไว้นะเพื่อทุกคน นี่ แนวกันไฟของเรานะครับอันนี้ก็ คือ เราจะใช้ทั้งพลังคนแล้วก็ เครื่อง เป่าด้วยนะครับผม เป็นเครื่องทุ่มแรงนะครับผม อันนี้เราก็ได้ ทำ เป็นแนวแล้วนะครับออกมาแล้วครับผม ก็ใบไม้แล้วพวกนี้ก็จะออกไปหมดแล้วนะครับผม แนวหน้าก็จะเป็น ใช้อุปกรณ์ นะฮะอุปกรณ์ไม้ เป็นครากอะไรพวกนี้นะครับเอาใบไม้ออกนะครับผมมีดนะครับผม แล้วก็ตำหลังด้วยเครื่องเป่า ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ป่าใหญ่นะทุกคนนี่ป่าใหญ่มากๆเลยนะไม่ใช่ว่า ป่าที่โดนไฟไหม้นะไม่ใช่นะครับ เป็นป่าที่ไม่โดนไฟไหม้นะ สมบูรณ์นะฮะนี่ ต้นไม้ป่าอะไรก็ใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับนี่ ก็กว้างพอสมควรนะครับ นี่ครับผมก็ใช้ไม้ที่มีง่ามนะครับผม โอเคเดี๋ยว ไปทำงานกันดีกว่านะฮะ เราไปดูบรรยากาศทำงานกันนิดนึงนะฮะ เป็นหัวหน้าอุทยานนะครับคนนี้หัวหน้าอุทยานของเรา นี่ นี่ทำกันเรื่อยๆยาวขึ้นไปเลย คนเสื้อแดงนี่ก็จะเป็นครีเอเตอร์เหมือนกันนะเนี่ย ครีเอเตอร์มาทำงานนะ
เซเสาด้วย
หรือแค่
เซสาอยู่
เซลาต่ออยู่หมอ
คือลักตัวได้ปะคือที่ว่าป้าปัด
ใบไม้อะไรค่อนข้างที่จะหนานะ เนี่ย อันนี้ที่ไม่ได้ใช้เครื่องเป่านะก็จะ ทำได้ขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าใช้เครื่องเป่าแล้วมันก็จะออกไปหมดเลย ประมาณนี้เลย คนที่มาทำงานวันนี้ก็มีทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนุ่มๆสาวๆนะครับ หรือว่านักเรียนนะครับ ก็มี นี่ก็จะเป็นน้องๆนักเรียนนะครับ ที่มาช่วยกัน ไป
กวาดดีๆนะเนี่ย
แต่โดดเยอะแต่โดดเยอะ
กวาดดีๆนะ
หัวหน้าอุทยานมาแล้วครับนี่ มาสั่งแล้ว
กวาดดีๆนะ
แต่โดดเยอะ
กวาดดีๆนะ กวาดดีๆสิ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ละ ละ ธรรมดาเลย นี่ทุกคน อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดอยอุปกรณ์ที่เราจะทำแนวกันไฟนะไม้งามนะครับ อย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ครับ นี่นะครับกวาดใบไม้ได้หนามากเลย ไม้แบบนี้กวักไม่ได้ มันหนักเลย
ปลาเขียวขจี
เดี๋ยวผมลองปรับมาใช้กล้อง Oppo นะครับ เป็นมือถือนะครับ ลองดูว่าความแตกต่างระหว่าง กล้อง GoPro กับ Oppo มันจะต่างกันยังไงนะครับ นี่ครับ ก็ ได้ สวัสดีครับ นี่ครับ น้องๆ เยาวชนนะครับ ที่ช่วงปิดเทอมก็ได้มีส่วนร่วมนะครับ นี่ทำแนวกันไฟ ก็แนวนี้ครับจะเป็นแนวหน้านะครับ ที่ต้องเอาใบไม้อะไรที่หนาๆ ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเป่าที่ขึ้นมาเป่าตามหลังนะครับผม นี่ก็จะเป็นเครื่องเป่านะครับ เป่าใบไม้นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ เป็นเครื่องเป่า นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ก็ยาวนะครับ แนวกันไฟค่อนข้างที่จะยาวนะนี่ ก็จะอยู่ในเขตป่าใหญ่ๆ เลยนะทุกคนนี่ อุดมสมบูรณ์นะครับ ครับ ให้ดูบรรยากาศนะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆ นะฮะ ฝนไม่ตกนะ เป็นแนวกันไฟประจำปี เฮ้ย คนนี้ครับ คนนี้ใครเนี่ย รู้สึกคุ้นๆ นะ ใครไม่รู้ครับ แนวกันไฟของเราค่อนข้างที่จะยาวมากๆ ทุกคน
ต้องมากับคนดัง HappyFriday นะคะ
รุ่นป้าๆ ก็มาครับ รุ่นป้าๆ ก็มานะครับ เรามาช่วยกันหมดเลยนะครับ เมื่อตะโกยะ อ๋อ แล้วตะโก นี่ ดูต้นไม้นะ ใหญ่มากเลยนี่ เป็นป่า ยาวๆ กันไป ยาวๆ กันไปนี่ ต้นไม้ป่าใหญ่ နံၤလၢအဂ့ၤ နီၤ, တနံၤညါဝဲဟဲကးဒီးဖါတံၢ် တနံၤဟဲမၤ မ့ၢ်တိမး, တံၢ်န့ၣ်န့ၣ်ဟဲမၤကီမးနံၣ်ယဲတဟဲ, ဟဲလၢစီ မုၢ်ကၢ်လၢ စံလ့ပူၤန့ၣ် မၤဝဲကီမးနံၣ်ဧါ,
မၤကီမးနံၣ်,
ဟဲမၤစ့ၢ်ကီး မ့ၢ်တိမး မ့ၢ်တိ, စ့ဒိးဘၣ်ပှၢ်ကျါမးတံၢ်. ตอนนี้เขามาทำอะไรเนี่ย ชีโพ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เป็นยา
บาวา แคมา พาดาสู
ฮะ ยาอะไรนะ
บาวา
บาวา
ความดันสูง
ความดันสูง อ๋อ โอ้โห ทุกคน นี่เป็นยานะ สวยมากเลย นี่สวยครับ สีเหลือง เป็นยานะครับ สามารถที่จะรักษาโรคต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ รวมหัวกัน นี่ นี่ เอาไปต้มกินนะครับ ถ้าให้กินสดๆ ก็ไม่ไหว แนวกันไฟของเราก็มีผลไม้ป่าให้เราด้วยนะครับ เป็นอะไร เขาเรียกว่าอะไร ฮะ เขาเรียกว่าลูกอะไร ผลอะไร ผลมะเดื่อป่านะครับ กำลังออกผลเยอะเลย
ยังไม่สุด
แต่ว่ายังกินไม่ได้นะแบบนี้ ต้องรอให้สุกๆ ก่อน ตอนนี้ก็ใกล้จะทะลุกันแล้วนะครับ ก็จะสิ้นสุดแนวกันไฟกันแล้ว ก็น่าจะ 10 กิโลได้อยู่นะครับ ไกลมากเลย ขึ้นกันมาจนเหนื่อยเหมือนกันครับ นี่ครับทุกคนก็จะมาสมทบกันตรงนี้นะครับ ประจบกันนะครับ มาประจบกันตรงนี้ก็จะสิ้นสุดภารกิจแล้วนะครับ นี่ ก็จะทยอยเดินลง เดินกลับไปนะครับ แค่นี้ เสร็จแล้วทุกคน
ครับวันนี้ก็เรามาทำแนวกันไฟนะครับ ประจำหมู่บ้านผู้ปีนะครับ ห้วยแข้งนะครับหมู่บ้าน
อยากทราบว่าระยะทางระยะแนวกัน
ประมาณ 2 กิโลครึ่งครับ
อ๋อ2 กิโลครึ่ง
หรือว่า3 กิโล
ก็ไกลอยู่เนาะ
เรา ครับเรานั้นนะครับ
โอเคครับ
ถ่ายนะถ่ายตรงที่เนี่ย
ตัวไหนตัวไหน
ตรงที่เขาเป่าเนี่ย
ถ่ายเยอะแล้วครับ
ถ่ายเยอะแล้วนะ
ครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำแนวกันไฟของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ระยะทางก็ ไกลอยู่นะครับ ก็วัดไม่ได้ประมาณ 3-5 กิโลอยู่ครับก็ไกลนะครับผม ระยะเดินเท้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นป่า ที่เราดูแลรักษาไว้นะครับ ป่าใหญ่ มากๆ แนวกันไฟของเรานะครับ จะประมาณนี้เลยทุกคน เสียงนกเสีย อะไรร้องนะครับ นี่ครับซึ้งมากๆเลยนะครับนี่ ป่าไม้ของเรานะทุกคน ป่าไม้ของเราที่เราดูแลรักษาไว้นะผือป่าของเรานะครับ ว้าว แนวกันไฟของเรากว้างพอสมควร ดีมากครับดีมากครับ มี ให้ความร่วมมือกันดีมากเลยครับทุกคน เกลาติตีครับ
ได้กลับไปแล้ว
วัยรุ่นหมู่ห้า วัยรุ่นหมู่ห้า <laughs> ปเมปะกยอโพลกเจโคโพลกเจโคปกตอเซกตอว่าเมแร